ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชั้น 14 สะเทือนปปช.ตั้งที่ปรึกษาคดีเจ้าหน้าที่เอื้อทักษิณเอาละครับงานนี้บอกได้เลยครับว่าชั้น 14 ผมถึงได้บอกว่าปีนี้ชั้น 14 เนี่ยนะครับเข้มงวดแน่นอนเข้มข้นอย่างแน่นอนล่าสุดปปช.เนี่ยได้ตั้งที่ปรึกษาองค์คณะไต่สวนคดีเนี่ยเจ้าหน้าที่เอื้อประโยชน์นับทักษิณชั้น 14 นะครับปปช.เนี่ยนะครับได้มีการแต่งตั้งที่ปรึกษาองค์คณะไต่สวนนะครับข้อเท็จจริงและคณะฝ่ายเลขานุการ ช่วยไต่สวนและกำหนดแนวทางการ ไต่สวนคดี เจ้าหน้าที่เอื้อประโยชน์ทักษิณรักษาตัวที่ชั้น 14 เมื่อวันที่ 13 มกราคม 258 นายสาโรจน์พึงรำพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ในฐานะเนี่ยโฆษกสำนักงานปปช.แถลงว่าวันนี้คณะกรรมการปปช.ในฐานะองค์คณะ ในการไต่สวนข้อเท็จจริงเนี่ยซึ่งมีนายเอกวิทย์วัชระวันคุกรรมการปปช.เป็นกรรมการผู้รับผิดชอบสำนวนได้ประชุมพิจารณาเรื่องกล่าวหานายสหการเพชรนรินทร์นะครับอธิบดีกรมราชทัณฑ์และพลตำรวจโททวีสินเวชวิธานนะครับนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง กรณีส่งตัวผู้ต้องขังนายทักษิณชินวัตรออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจโดยมิชอบและให้นายทักษิณชินวัตรอยู่รักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจจนกระทั่งครบ180 วันทั้งที่ไม่ได้เจ็บป่วยจริงเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณชินวัตรไม่ถูกคุมขังในเรือนจำโดยที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ได้พิจารณาแต่งตั้งที่ปรึกษาองค์คณะในการไต่สวนข้อเท็จจริงและคณะพนักงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเลขานุการเพื่อช่วยเหลือคณะกรรมการปปช.ในการดำเนินการไต่สวนและกำหนดแนวทางการไต่สวนในเรื่องดังกล่าว รวมทั้งมอบหมายให้คณะพนักงานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเลขานุการไปดำเนินการไต่สวนพยานบุคคลและรวบรวมพยานหลักฐานและรายงานความคืบหน้าของคดีให้ที่ประชุมคณะกรรมการปปช.รับทราบทุกๆเดือน อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนรับข่าวสารด้วยการใช้วิจารณญาณและรับข้อมูลข่าวสารและข้อเท็จจริงจากประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ของสำนักงานปปช.โดยตรงทั้งนี้ <coughs> การไต่สวน การทุจริตของสำนักงานปปช.มุ่งเน้นการทำงานที่รวดเร็วควบคู่กับการรักษาคุณภาพและมาตรฐานในการจัดทำสำนวนนะครับไต่สวนและให้ความสำคัญ กับการดำเนินการด้วยความซื่อสัตย์เป็นธรรมมืออาชีพโปร่งใสและตรวจสอบได้ก็ขอให้เป็นจริงอย่างที่บอกนะครับมุ่งนั้นทำงานรวดเร็วคำถามคือรวดเร็วมากใช่ไหมนะครับรวดเร็วมากใช่ไหมนะครับตั้งแต่12 ปีที่แล้วเพิ่งจะดำเนินการตั้งแต่6 ปีเพิ่งที่แล้วเพิ่งจะดำเนินการอันนี้คือความรวดเร็วของปปช.นะครับถามหน่อยครับและเรื่องของนะครับชั้น 14เนี่ยนะครับ เกิดขึ้นมานะครับจะ1 ปีแล้ว คำถามคือ อันนี้รวดเร็วเหรอครับ อันนี้เขาไม่เรียกว่ารวดเร็วหรอกครับปปชนะครับสำนักงานปปชทุกอย่างเนี่ยลองปีหนึ่งค่อยรับเงินเดือนจะดูซิว่ารวดเร็วไหม นะครับวันนี้ทำงานรวดเร็วอย่าบอกว่านะครับตัวเองทำงานอย่างนั้นอย่างนี้ทำงานอย่างนี้ทำให้เห็นเพราะวันนี้การพูดแค่การพ่นน้ำลายแต่การกระทำต่างหาก ที่มันจะแสดงให้เห็นและโชว์ผลงานออกมาให้เห็นอย่างที่บอกว่าปปช.ปล่อยให้คดีขาดอายุความต้องเท่าไหร่ และนี่เหรอคือความรวดเร็วของปปช.ฝากเอาไว้ครับสำเนียกเอาไว้ด้วยว่าวันนี้ทุกๆเดือนคุณได้รับเงินเดือนไปเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูเมียทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นและคุณทำงานคุ้มค่าเงินเดือนแล้วหรือยังครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ